ข้อห้ามวันศาสตร์จีนตามความเชื่อเรื่องวันประตูนรกเปิด ไม่อยากดวงแย่อย่าทำอะไรบ้าง วันศาสตร์จีนเป็นวันสำคัญของชาวจีน และชาวไทยเชื้อสายจีน ที่จะได้ทำพิธีเซ่นไหว้ เพื่อรำลึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่า เป็นวันที่ประตูนรกเปิด จึงทำให้วันศาสตร์จีน มีข้อห้ามปฏิบัติสืบต่อกันมา จะมีข้อห้ามอะไรกันบ้างนั้น วันนี้เราได้รวบรวมมาให้แล้ว 7 ข้อห้ามวันศาสตร์จีน ข้อที่ 1 ห้ามว่ายน้ำตอนกลางคืนในเดือนนี้ เพราะว่าเป็นช่วงที่วิญญาณ ที่จมน้ำจะออกมาล่าเหยื่อ ข้อที่ 2 ห้ามเดินทางบ่อย หรือเดินทางไกลๆในเดือนนี้ เพราะจะมีวิญญาณอยู่มากมาย ทำให้มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ ข้อที่ 3 ห้ามอยู่นอกบ้านช่วงกลางดึก และห้ามขานรับเสียงเรียกแปลกๆในเดือนนี้ เพราะเป็นเวลาที่วิญญาณไร้ญาติ จะออกมาหาส่วนบุญ และอาจจะตามเรากลับบ้านได้ ข้อที่ 4 ห้ามเริ่มงานก่อสร้างในเดือนนี้ เพราะอาจรบกวนวิญญาณของบรรพบุรุษ ที่อยู่ที่บ้านได้ ข้อที่ 5 ห้ามซื้อ ห้ามย้ายบ้าน หรือเริ่มกิจการใหม่ในเดือนนี้ เพราะวิญญาณ อาจจะไปสิงอยู่ในที่เหล่านั้น ในขณะที่มันว่างอยู่ ข้อที่ 6 ห้ามเหยียบกระดาษเงินกระดาษทอง เพราะเป็นสิ่งของที่เรามอบให้กับบรรพบุรุษ ข้อที่ 7 ห้ามแต่งงานในเดือนนี้ เพราะเป็นวันผี ทำให้ถูกนับว่าเป็นเดือนที่ไม่มงคล ข้อห้ามวันศาสตร์จีนเหล่านี้มีความเชื่อกันว่า ถ้าใครฝ่าฝืน จะทำให้ดวงไม่ดีตลอดทั้งปี แต่ด้วยยุคสมัยและกาลเวลาที่เปลี่ยนไป ข้อห้ามบางอย่างอาจเลี่ยงได้ยาก ดังนั้นขึ้นอยู่กับความเชื่อ และวิจารณญาณของแต่ละบุคคล หากสามารถปรับเปลี่ยน ให้กับบริบทในยุคปัจจุบัน เพื่อความสบายใจได้ก็เป็นเรื่องที่ดี วันศาสตร์จีนกับตำนานวันประตูนรกเปิด ความเชื่อเรื่องวันศาสตร์จีน ตรงกับวันประตูนรกเปิด มีตำนานความเชื่อที่เล่าสืบทอดต่อกันมาว่า วันศาสตร์จีนเป็นวันที่เงี่ยมล้อเทียนจือหรือยมบาล จะตรวจดูบัญชีวิญญาณคนตาย เพื่อส่งวิญญาณดีขึ้นสวรรค์ และส่งวิญญาณร้ายลงนรก ทำให้ชาวจีนทั้งหลายรู้สึกสงสารวิญญาณร้าย จึงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ดังนั้นเพื่อให้วิญญาณร้าย ได้ออกมารับผลบุญกุศลนี้ จึงต้องมีการเปิดประตูนรกนั่นเอง สิงหาคมเดือนดุ สิงหาคมเดือนแรงกับความเชื่อประตูผีเปิด เปิดความเชื่อ สิงหาคมเดือนแรงจริงหรือไม่ วันศาสตร์จีนเป็นวันประตูนรกเปิด และห้ามทำอะไรบ้าง และความเชื่อโบราณเกี่ยวกับประตูผีเปิดนั่นคืออะไร เปิดความเชื่อโบราณกับวันศาสตร์จีน วันที่ลูกหลานชาวจีน จะต้องแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ มีการเซ่นไหว้เจ้าที่และไหว้ผี อีกทั้งวันศาสตร์จีนชาวจีนก็ยังมีความเชื่อกันว่า เป็นวันที่ประตูนรกเปิด และวิญญาณทั้งหลายได้มีโอกาสขึ้นมาขอแบ่งส่วนบุญจากเทศกาลวันศาสตร์จีน สิงหาคมเดือนแรงจริงหรือไม่ เนื่องจากวันศาสตร์จีนตรงกับวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม 2565 ตามประเพณีจีน จะเชื่อกันว่าตั้งแต่วันประตูนรกเปิด ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 หากไม่จำเป็น ก็จะไม่เดินทางออกไปไหนมาไหนในเวลากลางคืน เพราะมีความเชื่อว่าเป็นเดือนปล่อยผีต้องระวัง ย้อนเหตุการณ์สิงหาคมเดือนแรงมีอะไรบ้าง เหตุการณ์ที่ 1 สะพานกลับรถพระราม 2ถล่ม สำหรับเหตุการณ์สะพานกลับรถถล่ม ที่ถนนพระราม 2 ใกล้กับโรงพยาบาลวิภาราม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต2ราย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2ราย เป็นประชาชน ในรถเกิดเหตุเสียชีวิต1รายบาดเจ็บ1ราย และเจ้าหน้าที่กรมทางหลวง ก็เสียชีวิตอีก1ราย และก็บาดเจ็บอีก1รายด้วย เหตุการณ์ที่2 หลังคาเก็บค่าผ่านทางบางปะกงถล่ม สำหรับเหตุการณ์นี้ ช่วงเวลา 10:34 น.ในวันที่ 1 สิงหาคม 2565 ได้มีเหตุการณ์เกิดฝนตกหนัก เป็นเหตุให้หลังคาช่องเก็บค่าผ่านทาง ตู้เก็บ2ตำบลท่าสะอ้าน อำเภอบางปะกง ฉะเชิงเทรา ได้มีเหตุการณ์พังถล่มลงมา เบื้องต้นตรวจสอบไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เหตุการณ์ที่ 3 โกรธสนั่น 100 นัด เมืองอุบล สำหรับเหตุการณ์โจเมืองอุบล ที่มีแก๊งวัยรุ่นกลุ่มเดียวกัน เคลียร์ผลประโยชน์ไม่ลงตัว เกิดโกรธสนั่น 100 นัด บริเวณลานจอดรถสถานบันเทิง กลางเมืองอุบลราชธานี มีผู้เสียชีวิตถึง2ราย และบาดเจ็บอีก7รายด้วย และเหตุการณ์ที่ 4 ไฟไหม้ผับชลบุรี สำหรับเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ผับชลบุรี ในวันที่ 5 สิงหาคม 2565 ได้มีรายงานว่า ช่วงเวลาตีหนึ่ง ตำรวจสภ.ภูตาหลวง พร้อมรถดับเพลิงกว่า 20 คันและกู้ภัย ได้เข้าตรวจสอบและระงับเหตุเพลิงไหม้ ผับแห่งหนึ่ง ที่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตหลายราย เหตุเกิดที่เมาเทนบีผับ ริมถนนสายสุขุมวิทบางนาตราด หมู่ 7 อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตเป็น 14 รายด้วย และเหตุการณ์ที่ 5 ตกเรือเกาะลอย สำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 17:30 น.ของวันที่ 5 สิงหาคม 2565 ที่ท่าเรือท่องเที่ยวเกาะลอยศรีราชา จังหวัดชลบุรี ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา ได้รับแจ้งเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเรือขนถ่อนหินกลางทะเล 6 ราย มีอาการสาหัส หมดสติ และก็เสียชีวิต 1 รายด้วย เหตุการณ์ที่ 6 ไฟไหม้ชุมชนวัดเชิงท่า สำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ 5 สิงหาคม 2565 ที่สถานี FM 91 Traffic Pro รายงานเบื้องต้นว่า เมื่อเวลา 20 นาฬิกา ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือน บริเวณเคียงวัดเชิงท่า อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี และมีขณะไฟไหม้ลุกไหม้ ลามไปหลังที่ 2-3 โดยมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิง นำรถดับเพลิงเข้าระงับเหตุ ซึ่งขณะนี้ ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการ เรื่องประตูผีเปิด ความเชื่อนี้นั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ความเชื่อที่ว่าก็คือ วันศาสตร์จีนนั้น เป็นเดือนที่ประตูนรกเปิด ให้กับวิญญาณทั้งหลายมารับส่วนบุญส่วนกุศล โดยเริ่มจากวันเปิดประตูผี หรือเดือนนี้เรียกว่าเดือนปล่อยผี บรรดาผีเปรต วิญญาณเร่ร่อนไร้ญาติทั้งหลายนั้น ก็จะได้รับอนุญาตให้ออกมาขอแบ่งส่วนบุญ จากผู้คนบนโลกมนุษย์ ไปจนกระทั่งวันที่ 29 เดือน 7 เป็นเวลา1 เดือนเต็ม และเมื่อครบกำหนดแล้ว ดวงวิญญาณก็จะต้องกลับไปสู่ที่เดิม จึงมีการเปิดประตูผีในวันที่ 1 เดือน 7 และปิดประตูผีในวันที่ 30 ประชาชนส่วนใหญ่จะทำบุญ และร่วมทำประเพณีทิ้งกระจาดตามสถานที่ศาลเจ้าต่างๆทั่วประเทศ และขอย้ำข้อห้ามวันศาสตร์จีนอีกครั้ง ห้ามออกนอกบ้านในเวลากลางคืน ห้ามจัดงานวันเกิดในเวลากลางคืน ห้ามว่ายน้ำในเวลากลางคืน ห้ามตากผ้าในเวลากลางคืน ห้ามสร้างบ้านทำการเป็นนี้ ห้ามย้ายบ้านในเดือนนี้ และห้ามทำการมงคลในเดือนนี้เช่นกัน และวันนี้เรามารวมของไหว้มงคลที่ต้องใช้พร้อมความหมายสำคัญ วันศาสตร์จีนค่ะ ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคม ในวันศุกร์ กิจกรรมที่ชาวเชื้อสายจีนยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาในวันศาสตร์จีน เป็นการไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไป เพื่อเป็นการระลึกถึงแสดงถึงความกตัญญู วันนี้เราจะมาดูของไหว้มงคลในวันศาสตร์จีนกันค่ะ เริ่มกันที่ของคาวก่อนค่ะ ไก่ต้ม ความเจริญก้าวหน้าในที่การงาน ความขยันขันแข็ง เป็ดพะโล้ ความสามารถที่หลากหลายเก่งรอบด้าน ขาหมูพะโล้ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เกี๊ยวกุ้ง การห่อหุ้มโชคลาภเอาไว้ ปลา มีอันจะกินไม่มีวันหมดสิ้น กุ้งสุกคือความสุข หมึกคือความอุดมสมบูรณ์ เหลือกินเหลือใช้ และปู การมีชื่อเสียง มีบารมี มาถึงของหวานกันบ้างค่ะ ขนมเข่ง ชีวิตที่ราบรื่น ความอุดมสมบูรณ์ เทียน ความสว่างไสว ความเจริญรุ่งเรือง ขนมเปี๊ยะ ความสามัคคี กลมเกลียว ขนมกุยช่าย การมีอายุที่ยืนยาว ขนมถ้วยฟู ขนมปุยฝ้าย หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูและงอกงาม ซาลาเปา หรือสิ่วท้อ หมายถึงสุขภาพแข็งแรง และอายุยืนยาว ส่วนทางด้านผลไม้ ส้มคือความโชคดีร่ำรวย กล้วยสุกคือความสำเร็จโชคลาภ สับปะรด การเรียกโชคลาภให้เข้าบ้าน องุ่นคือความร่ำรวย ความเจริญงอกงาม และมีอายุยืนยืน แก้วมังกร ความสิริมงคล ความอุดมสมบูรณ์ แอปเปิลสีแดง การมีชีวิตที่สงบสุข สุขภาพแข็งแรง และไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียน สาลี่สีทอง โชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา ลูกพลับ หมายถึงความหนักแน่น จิตใจเข้มแข็ง ทับทิม คือการแบ่งปันเอื้อเฟื้อกันในครอบครัว มาถึงขั้นตอนในการไหว้ศาสตร์จีน ของไหว้ศาสตร์จีน จะถูกแบ่งออกเป็น3ชุดด้วยกัน คือชุดอาหารสำหรับไหว้เจ้าที่ ชุดอาหารไหว้ปุและชุดอาหารไหว้สำหรับสัมภเวสี ช่วงเช้านั้นจะเป็นการตั้งโต๊ะ จัดอาหารไหว้ศาสตร์จีนแก่เจ้าที่ ลูกหลานจะนำชุดอาหารที่จัดไว้ ไปตั้งไว้ที่ศาลเจ้าที่ พร้อมกับตั้งชุดไหว้บรรพบุรุษของครอบครัวที่บ้านใดบ้านหนึ่งเป็นหลัก และลูกสาวที่แต่งงานออกไปแล้ว ก็ต้องกลับมาไหว้ที่บ้านเดิมของตน ส่วนช่วงบ่ายเป็นการเซ่นไหว้สัมภเวสีผีไม่มีญาติ แต่หากจัดไหว้พร้อมกันในช่วงเช้าก็ย่อมได้ เริ่มกันที่ชุดที่1เป็นชุดไหว้เจ้าที่ ตั้งอาหารไหว้คาวหวาน ใช้ขนมถ้วยฟูกุยช่าย ที่แต้มจุดสีแดง และขนมเข่ง ขนมเทียน รวมถึงผลไม้น้ำชา เหล้าจีน กระดาษเงินและกระดาษทอง ชุดที่2ชุดไหว้บรรพบุรุษ อาหารไหว้บรรพบุรุษศาสตร์จีน ใช้กับข้าวเป็นของคาวของหวานและน้ำชา และต้องมีน้ำแกงหรือขนมที่มีน้ำใสๆ วิธีการจัดตั้งคือ วางชามข้าวสวยไว้ด้านหน้า วางช้อนตะเกียบไว้ข้างชามถัดมา จัดวางอาหารไว้กลางโต๊ะไหว้ รวมถึงผลไม้และขนมต่างๆ ส่วนกระดาษเงินกระดาษทอง วางถัดต่อมาจากอาหาร และชุดสุดท้ายชุดที่3ชุดไหว้สัมภเวสีผีไม่มีญาติ พิธีไหว้สัมภเวสี ชาวจีนจะตั้งของไหว้ไว้นอกบ้าน แตกต่างกันตรงที่อาจมีอาหารแบบพิเศษ ที่เรียกว่าขอปึง และกระดาษเงินกระดาษทอง สำหรับไหว้วิญญาณพเนจรโดยเฉพาะ